ใจคิดถึง
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปาย รับชมรับฟังอิปิพาเพลินเหมือนเดิมเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้เราอยู่กันที่ เถียงนาจำลอง เถียงนาจำลองของเฒ่าพ่อคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เนาะ เมนูพิเศษก็คือ น้ำยาขนมจีนตีนไก่นะจ๊ะ วันนี้วันเกิดแม่ก็เลยแบบมีปาร์ตี้เล็กน้อยนะจ๊ะ ตีนไก่ใส่เลือดใส่ตีนไก่เด้อพุ่นนะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาคนให้ฟัง มาคนให้เบิ่ง ต้องให้มันเดือดก่อน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันเถียงนาเรา เถียงนาจำลอง ทุกอย่างจำลองเบิดพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้อยู่บ้าน อยู่โรงงาน อันนี้ออกดอก พุ้นเด้อ มีเครื่องเสียงพร้อมเด้อเถียงนาเรา บักม่วงออกแล้วเด้อพี่น้อง บักม่วง บักม่วง อันบักม่วงต้นนี้โบวี่ว่าสิมาให้ได้บ่ได้กินจักเทื่อ ว่าสิส่งไปให้กัน ติดโควิดพี่น้อง ตะลุโตน ไทยก็บ่ได้กลับ นี่ผักที่เราปลูกไว้ อันนี้ต้นแค อันนี้บักเขือ ครา อันนี้ก็บักเขือขึ้น ขี้เหล็ก อันนี้ขนุน ภาษาอีสานเรียกบักมี่นะจ๊ะ เดี๋ยวต้นแคพี่น้อง มันออกดอก เห็นปะ อันนั้นชะอม หรือผักเน่าภาษาอีสานนะจ๊ะ มีครบเครื่องเบิดพุ้นนะ ตะขอกตะไคร้ ใบมะกอก ใบมะกรูด สิมาคนให้ฟัง พุ้นนะพี่น้อง ตีนไก่ นี่ก็ตีนไก่ ปิดฝา ถ้าแต่คนมากินพี่น้อง บ่ต้องอิหยังมากมาย มาเด้อ